ตรีรัก on the way สวัสดีค่ะ บุ๋มตรีรักอีกแล้วนะคะ นี่วันนี้บุ๋มจะพาทุกคนนะคะ มาเยี่ยมชมบริษัทของบุ๋มเองค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมบริษัทชื่อว่าบริษัทตรีตรีรักจำกัดค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบริษัทเล็กๆของบุ๋มอันนี้จะอบอุ่นแค่ไหน มามาตามมาค่ะ ตระแดน ว่าไงจ๊ะเด็กๆ ได้ยินเสียงกันไหมจ๊ะมามา อ่านี่ไงคะ ตะแดน นะคะนี่คือ บริษัทตรีตรีรักของบุ๋มเองค่ะพร้อมโลโก้ปีกม้านะคะเพราะว่าบุ๋มเกิดปีม้าโปรดสังเกตเห็นไหมคะนี่ก็คือม้าแปดตัวเพราะบุ๋มเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยมากๆเลยนะคะเพราะที่นี่บุ๋มแก้ฮวงจุ้ยทั้งหมดสิบสองจุดด้วยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดหมวกกันนะคะนี่ มาค่ะมาแตก <laughs> นะคะ นี่เห็นไหมคะ Product ตัวแรกของบุ๋มก็คือสบู่จิ๊กซอว์มีนะคะและเราได้ทำการตลาดนะคะตั้งแต่ปีแรกเลยนะคะออกบูธต่างๆแทบจะทุกเดือนเลยนะคะสิบสองเดือนเราออกบูธไปสิบเอ็ดครั้งเท่าที่บุ๋มจำได้นะคะก็คือที่แรกคือบ้านและสวนนะคะ แล้วก็สไตล์แบงคอก แล้วก็มีสยามดิสคัฟเวอรี่สยามพารากอน เอ่อ Little Tree นี่แล้วก็มีไอคอนสยามด้วยก็คือตามเทศกาลต่างๆอย่างพวก holiday ต่างๆ และไม่ใช่ภายในประเทศเท่านั้นนะคะที่บุ๋มออกบูธคือบริษัทของเราเนี่ยได้ออกไปต่างประเทศด้วยก็คือมี พม่าแล้วก็ฮ่องกงอย่างที่ฮ่องกงนะคะก็คือบุ๋มเข้าประกวดถ้าบุ๋มจะไม่ผิดก็คือสสวและได้รับเลือกเป็นหนึ่งในยี่สิบผู้ประกอบการที่ได้ออกบูธที่นั่นและที่สำคัญค่ะเมื่อไม่นานมานี้นะคะบริษัทของบุ๋มเนี่ยก็ได้ส่งออกนะคะไปที่ประเทศอังกฤษแล้วสบู่จิ๊กซอว์มีนะคะ และยังอีกประเทศติดต่อมาแล้วคือที่บาเรนนี่คือกำลังคุยกันอยู่ค่ะ ตอนแรกนะคะที่บุ๋มคิดจะเปิดบริษัทนี้ ยอมรับค่ะว่าคิดอยู่นานเลย เอ๊ะจะเปิดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะทำ Product เกี่ยวกับอะไร แต่รู้ว่าตัวเองถนัดเกี่ยวกับ Beauty Healthy อยู่แล้วใช่ไหมคะก็มานั่งคิด แล้วเราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ คือตลอดเวลาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยบุ๋มอยู่ที่ แอล เอ Los Angeles เป็นเวลาเกือบยี่สิบ ปีเนี่ย คนที่นั่นเนี่ยเขาชอบใช้สบู่ก้อนและเน้นแพคเกจจิ้งสวยๆเก๋ๆบุ๋มก็รู้สึกว่าเออน่าจะทำสบู่ก้อนนะเพราะว่าเราก็คุ้นเคยกับสบู่ก้อนและเราก็รู้สึกมันเป็น unique นะคะอ่ะอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทบุ๋มมีที่ปรึกษาบริษัทนะคะคือ อ่าเพื่อนกันนะคะ ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ต่อสหภาพค่ะแอบคุ้นกันไหมคะก็คือต่อตองวงทูนั่นเองนะคะ
เจ็บนั้นเป็นไงเมื่อรักของเธอโดนทิ้งไป
มาเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทบุ๋มนะคะสังเกตไหมคะเนี่ย บริษัทของบุ๋มสวยได้ก็เพราะเขานี่คือไอเดียเขาทั้งหมดเลยนะคะเขามาช่วยกันทำตั้งแต่ต้นก็คือเป็นว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกเลย กับบริษัทตรีตรีรักจำกัดอันนี้และไอเดียสบู่นี่ กล่องแพคเกจจิ้งมาจากเขาทั้งนั้นเลยค่ะเขามานำเสนอมานั่งคุยกันในกลุ่มว่าเออ ป้าบุ๋มชอบอะไรอยากทำอะไรอ่ะเราก็บอกว่าเราอยากทำสบู่ก้อนเพราะเราชอบสบู่ก้อน นะอย่างนี้เขาก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ เกี่ยวกับสบู่เนี่ย จะยังไงต่อเพราะทุกคนก็รู้จักสบู่ก้อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้เดียวว่าอย่างนี้ดีไหมป้าบุ๋มเนี่ยเป็นคนนิสัยที่ชอบมีอะไร แตกต่างจากคนอื่นเขาก็เลยบอกว่างั้นเรามาทำอย่างนี้กันดีไหมว่าอ่ะ เรามีความแตกต่างงั้นเราก็เอาสบู่มาทำเป็นสบู่จิ๊กซอว์กันไหมเอามาประกอบกัน ซึ่ง มาประกอบกันเป็นก้อนเดียว ซึ่งในเมืองไทยยังไม่เคยมีมาก่อนนะคะแต่แบ่งตามสภาพผิวของแต่ละคนไลฟ์สไตล์แต่ละคน ครั้งแรกที่ฟังเอ้ยเก๋อะตัวเองต่ออะไรอย่างเงี้ยหลานๆเนี้ยก็มาเอ้ยป้าบุ๋มน่าสนใจนะอ่ะงั้นเราก็เลยมาเริ่มคิดกันว่าเราจะทำยังไงต่อไป หลังจากที่ต่อคำแนะนำอันนี้มาแล้ว คราวนี้เราก็ต้องมานั่งพิจารณาหาโรงงานผลิตสบู่และบุ๋มไม่ได้อยู่เมืองไทยบุ๋มไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะยากมากสำหรับบุ๋มแล้วก็ทีมงานหลานๆเลยต้องมานั่งหากันนะคะจากโรงงานนะคะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โรงงานเราเข้าไป search เลยนะคะหาแล้วก็คัดออกคัดออก จากสมมติ ยี่สิบ โรงงาน ยี่สิบ เหลือ สิบ เหลือ ห้า เพราะฉะนั้นก็ติดต่อเข้ามาเลขห้าบริษัทมานั่งคุยกับเรา ว่าเขาจะทำให้เราได้ไหมนะคะช่วงในเวลานั้นก็มาพัฒนาสูตรกันเสร็จแล้วเราก็คัดเหลือหนึ่งก็คือ บริษัทของหนูป้องซึ่ง เขาเป็นโรงงานที่เก๋ ค่อนข้างมีไอเดียสมชื่อเขาเลยนะคะเขาก็มานำเสนอเราทำมาให้เราดูเลยนะคะตัวอย่าง ยี่สิบห้า สูตร ยี่สิบห้า สีอย่างที่เราวางแผนไว้ เพราะฉะนั้นเขาทำได้
สุดยอดจริงๆเลยเว้ย
เก๋อะโปรดสังเกตเห็นไหมคะนี่เลยค่ะนะคะยี่สิบห้า สูตร ยี่สิบห้า สีเขาทำได้ ก็ได้หนูแทมนะคะคือเป็นรุ่นน้องนะคะที่เขาเรียนจบอังกฤษ นะคะชื่อบริษัทว่า ดี เอช อี เขาออกแบบก็คือให้โจทย์ไปนะคะคือ สบู่ของเราเป็นจิ๊กซอว์ก็เลยอยากได้พี่ต่อเขาบอกว่าเขาอยากให้กล่องเป็นลายจิ๊กซอว์ซึ่งยากมากเราติดต่อคนอื่นมาเยอะแล้วแต่ไม่มีใครสามารถทำได้ถึง ยี่สิบห้า ภาพเพราะว่ายากมากนะคะคือจิ๊กซอว์ภาพจิ๊กซอว์ใครๆก็ทำได้แต่ทำทีเดียวนะคะ ยี่สิบห้า ภาพและไม่ว่าคุณจะหมุนไปทาง มุมไหนก็จะเป็นต่อลายจิ๊กซอว์ได้หมดเลยอย่างนี้นะคะซึ่งลายจิ๊กซอว์เนี่ยก็สอดแทรกด้วยการเป็นลายโลโก้ปีกม้าของเราด้วยอันนี้ยากมากแต่หนูแทมสามารถทำได้นะคะออกแบบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น กล่อง เซตใหญ่ ยี่สิบห้า ก้อนหรือว่าจะเป็นกล่องเซตเดี่ยวเซตสี่แบบนี้นะคะก็คือหนูแทมค่ะตะแดน และลานนี้ก็มาถึงโรงงานกล่องก็คือของหนูเอเป็นรุ่นน้องคือกวนเดียวกันนะคะร้องเอ่ออยู่ที่ แอล เอ ก็คือกลุ่มเครื่องเทศด้วยกันบริษัทชื่อโคปิน หนูเอก็รับผิดชอบทุกอย่างเลยในเรื่องกล่องเดี่ยว หรือกล่องพวกนี้ก็คือของหนูเอจ้ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณหนูเอค่ะ และ สุดท้ายก็คือกล่องเซต limited คือกล่องนี้ค่ะเห็นไหมคะนี่คือกล่องเซต limited ก็คือตัวนี้ค่ะคือตัวกล่องข้างนอก ก็คือของหนูแอม คือบริษัท เอ็น พี พี Box นะคะตึ้ง โอ้ อันนี้ต้องขอบคุณหนูแอมด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณบริษัทที่ทำโมหนูส้มแล้วก็บริษัทที่ทำถุงอันนี้ด้วยนะจ๊ะ สุดท้ายแล้วสบู่จิ๊กซอว์มีก็ได้หน้าตาอย่างที่เห็น อย่างนี้เลยค่ะ เอาละ มาชม บริษัทเล็กๆของบุ๋มกันเลยดีกว่านะมามานี่ นี่ค่ะ มาเจอทีมงานของบุ๋มก่อนเลยแล้วกันนะคะเด็กๆนะคะนี่คือหลานชายค่ะนะคะหลานบอสหลานชายคนเดียวนะคะอ่ะหลานชายบอสทักหน่อยนะคะอยู่กันมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะแล้วก็นี่สาวสวยอโปค่ะนะคะคือนางมาช่วยโซเชียลทุกอย่างเลยนะคะที่ทำให้ ไอ จี ของบุ๋มภาพสวยมากคือน้องนางคนนี้เลยนะคะคนนี้เก๋มากนะคะและทีมงานนางเก่งภาษาอังกฤษด้วยค่ะอันนี้ชอบนาง <laughs> เรียนที่ไหนนะลูกเรียนที่ไหนมา
อ่าเรียนที่อีสเทิร์นค่ะ
อ่าเห็นไหมอันนี้เก่งกว่าบุ๋มอีกนะคะอันนี้และนี่ค่ะมุมนี้ทำให้พนักงานนะคะนี่เห็นไหมนี่ กิ๊บเก๋ค่ะเห็นไหมคะมุมกาแฟกาแฟ อันนี้คือติดสติกเกอร์กันเองนะคะคือป้าหลานเนี่ยคือก็จะมีมุมอะไรเก๋ๆกิ๊บเก๋อะไรเงี้ย prop ทุกชิ้นนะคะไปเลือกซื้อกันเองนะคะในกลุ่มเลยและนี่นะคะคือโต๊ะประชุมของเราคือบริษัทของเราเล็กๆก็เลยบอกเด็กๆทุกคนว่า ยุคใหม่แล้วนะคะ เราก็เลยแบบว่าจะไม่มีใช้คอมพิวเตอร์เป็นแบบ ใหญ่ๆเพราะไม่มีพื้นที่ทุกคนต้องมีแล็ปท็อปเป็นของตัวเองนะคะแล้วเวลานั่งประชุมกันก็เนี่ยค่ะก็คือนี่โต๊ะประชุมของเรานะและนี่สำคัญค่ะมุม display สบู่ของเราตะแดนเห็นไหมคะนี่กล่อง packaging นะคะนี่ สบู่ของเราคือตรงนี้ก็คือเลือกเองทุกชิ้นเลย อ่ะนี่อีกค่ะ นะเห็นไหมคะ ที่บอกไงคะฮวงจุ้ย ม้าแปดตัวนะคะก็คือเราเอามา แต่ละที่นะคะแต่ละภาพนะคะแต่ละ action ในการวิ่งของเขา มารวมเป็น ของเราเอง นะคะแต่ละตัวเลยโปรดสังเกตเห็นไหมคะส่งพลังไหมคะม้าสีดำคือตัวผู้นอกนั้นคือตัวเมียนะคะเป็นแม่และลูกอันนี้คือจินตนาการของเราเองของ <laughs> นะคะ เกิดปีมะเมียค่ะและนี่ค่ะขาดนางไม่ได้นะคะคือหลานสะใภ้ค่ะ ตะดานนะคะก็คือแฟนหลาน อันนี้มาช่วยดูแลเรื่อง เอ่อเอกสาร paperwork ต่างๆเลย นะคะคือได้กำลังเขามากเลยจากแต่ก่อนที่ยังทำอะไรไม่เป็นกันเลยเด็กๆก็เดี๋ยวนี้เก่งกันขึ้นเพราะว่าก็เกือบสี่ปีโดนป้าบุ๋มดุป้าบุ๋มดุไม่รู้
ดุค่ะดุค่ะดุ
<laughs> ดุมากมะขี้บ่นมะ ป้าขี้บ่นมะ
ขี้บ่นไหมก็อาจจะไม่ใช่บ่นแต่ว่าถาม
เออแต่ป้าดุเลย
ก็ดุก็ดุก็คือดุเลย
<laughs> ดุเลยแล้วป้าดุถูกต้องไหมล่ะ
ค่ะ ก็ถูกต้องค่ะ
นะอ่าเห็นไหมคะหลานสะใภ้อยู่เป็นคือเรื่องเรื่องปีหน้าเขาจะแต่งงานกันละนะคะไอ้คบกับหลานป้ามากี่ปีแล้วนะหมิว
เข้าปีที่เจ็ดแล้วค่ะ
อู้เก่งเหมือนกันนะคู่นี้อ่านะคะคือเรื่องเรื่องค่ะหลานชายรักเดียวใจเดียวใช่ไหมหลานป้า
ใช่
<laughs> โอเคค่ะงั้นเรามาห้องนี้ต่อดีกว่าเห็นไหมคะบอกแล้วบริษัทของบุ๋มเนี่ยอบอุ่นเล็กๆค่ะน่ารักนี่เก๋ไหมคะ restroom นี่เห็นไหมคะแอบมีกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บตลอดเลยคือเก้าอี้พวกนี้คือเราสามารถเอามาใช้งานได้หมดเลยนะคะเป็นแบบว่าพวกของลอยขึ้นมา อันเนี้ยอยากจะอวดค่ะคือฝีมือของหลานชายนะคะคือเขาซื้อไม้ทีละชิ้นแล้วก็มาประกอบนะคะให้ช่างประกอบแล้วเขาทาสีเองแล้วก็เนี่ยติดมงติดหมุด ใช่ไหมบอสเขาเรียกติดหมุด หมุดใช่ไหมลูกเนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่ขอขอชมค่ะนี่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 มาตรงนี้เลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะนี่ เนี่ยหลานชายขัดไม้เองเลยนะคะคือบริษัทนี้นะคะเป็นบริษัทเล็กๆ ดี ไอ วาย ค่ะคือเราทำกันเองทุกอย่างนอกจากพวกเชื่อมเหล็กหรือเชื่อมอะไรพวกนี้จะเป็นฝีมือช่างนะคะอันนี้แหละผลงานพี่ต่อเขา และที่สำคัญนะคะนี่ค่ะอยากจะอวดห้องน้ำค่ะ เห็นไหมคะตะนาน คือบอสกับหมิว เขาทาสีกันเคลือบแล้วก็ติดวอลเปเปอร์กันเห็นไหมคะคือเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะแต่ว่าคือไม่ได้แพงอะไรเลยนะคะบริษัทบุ๋มเราทำกันเองประหยัดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะและนี่ค่ะห้องครัวเล็กๆตะนาน อ่าเห็นไหมคะ เข้ามาเลยจ้ะ นี่เห็นไหมคะจะมีของ prop ทุกอย่างของบุ๋มเองค่ะไปเลือกซื้อเองบางทีก็บางชิ้นก็ขนมาจากอเมริกาเวลาบินกลับไปเห็นไหมคะจะมีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักทุกอย่างเลยเห็นไหมคะเนี่ย ติดสติกเกอร์กันเองทาสีกันเองทาสีกันเองค่ะเห็นไหมคะ ทุกอย่างเลยนะคะเป็นหน้าที่ของบอสหมิว ทั้งนั้นเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาชมนี่เลยค่ะนี่เห็นไหมเก๋ไหมคะเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยพี่ต่อเขาซื้อมาให้ <laughs> บอกเก๋ๆทั้งนั้นเลยไอเดียนางทั้งนั้นแล้วก็เอออยากจะบอกว่าที่เนี่ยเราแต่งตกแต่งเป็น loft สไตล์ loft นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำอะไรกันเองได้เพราะว่าเลอะได้ไม่ต้องเนียบมากมาเลยค่ะ นี่โปรดสังเกตเห็นไหมคะนี่ขึ้นห้องบุ๋มแล้วค่ะ Manager Room เห็นไหมคะ เอาละค่ะนี่มาชั้นสองแล้วนะคะมามะเห็นไหมคะ ทุกที่จะต้องมีกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บอ่ะมาห้องอาร์ตค่ะ ตะนานว่าไงจ๊ะเด็กๆนะอ่าอันนี้นะคะนี่หนูกุ้งอันนี้นะคะอันนี้หนูออฟเนี่ยค่ะก็คือห้องฝ่ายอาร์ตก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะนะ นี่เห็นไหมคะกิ๊บเก๋ไหมคะนี่อ่า นิดๆหน่อยๆก็ แอบมีดีไซน์นะคะอย่างพวกนี้ก็หอบหิ้วกันมานะคะ นี่อ่ะและนี่ที่สำคัญนี่ค่ะ อยากจะอวดนี่ ที่ปีแรกนะคะที่ไปสัมภาษณ์ไม่ว่าสมัยก่อนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอ่ะ The Nation หรือบางกอกโพสต์นะคะ ก็คือเกี่ยวกับ business คือเราไป ออกบูธไปนู่นไปนี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราถึงค่อยไปเยี่ยม พวกพี่ๆสื่อ ด้านธุรกิจต่างๆนะคะนี่เห็นไหมก็มีจออันใหญ่เพื่อให้เด็กๆเขา ตัดต่องานได้ง่ายขึ้น ก็คือห้องนี้ค่ะที่จะผลิตงาน Production House เล็กๆไม่ว่าจะเป็น ใน YouTube ของเรานะคะ Tree Gangster หรือไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือจากห้องอาร์ตโดยเฉพาะเลยนะคะที่หนุ่มๆเขาช่วยกันนะคะและนี่ แต่แนนเห็นไหมคะภาพสวยๆ ที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นในสตูนะคะก็คือจากตรงนี้แหละค่ะเราก็ทำสตูอันนี้ต้องขอบคุณหนูป๊อป นะคะน้องชายที่น่ารักช่างภาพนะคะที่เจอกันในหนังสือโอเคแมกซีนตั้งแต่นั้นมาก็เลยเป็นพี่น้องกันมาตลอดเลยตอนนั้นจะหนูตุ้ยเป็นคนแนะนำให้รู้จักที่มาถ่ายโอเคแมกซีน เขามาช่วยเลือกสีให้นะคะเลือกจัดให้แบบสตูเล็กๆให้พี่บุ๋ม สำหรับถ่ายภาพกันภาพทุกภาพในโบชัวเล่มใหญ่หรือในเว็บไซต์ Tree Gangster ก็มาจากตรงนี้ค่ะที่หนูแทมกับทีมหนูแทมมาช่วยกันถ่ายภาพต่างๆเออหนูแทมเขาช่วยทำเว็บไซต์ให้บุ๋มด้วยนะคะนะน้องชายคนนี้เก่งรอบด้านเลยหนูแทมนะคะ เนี่ยตรงนี้ค่ะและนี่เรามาชมห้องนี้กันเลยดีกว่าสำคัญนะจ๊ะโอ้ ก่อนห้องสำคัญนี่คือห้องน้ำเล็กๆก่อนเลยค่ะ นี่คือห้องน้ำข้างบนก็ทำกันเองเหมือนเดิมนะคะห้องน้ำเล็กๆค่ะ นี่เลยค่ะ ห้องทำงานของบุ๋มเห็นไหมคะแต่น่าจะรู้เลยเห็นรูปนี้เห็นไหมคะ คือไอเดียก็คือห้องนี้นะคะบุ๋มอยากได้เป็น signature ของบุ๋ม นะคะบุ๋มเป็นสาวแคลิฟอร์เนียมา ยี่สิบ ปีเพราะนั้นบุ๋มเลย อบอกน้องวาดรูปอะนะคะหนูจ๊อบแล้วก็ก็คือรุ่นน้องของต่อเขานะคะให้ช่วยวาดแบบว่ามีคำว่าฮอลลีวูดมีต้นพาล์ม นะคะอันเนี้ยแล้วก็เป็นรูปบุ๋มเพราะฉะนั้นก็เลย เป็นสัญลักษณ์แบบนี้และนี่ก็คือด้านนี้เลยค่ะ อ่ะอันนี้ปีกม้าซึ่งเรา assume ว่าเป็นปีกม้าเพกาซัสเพราะว่าที่บุ๋มเลือกปีกม้าเพกาซัสเพราะว่าพม้าเพกาซัสเนี่ยคือความเชื่อถือคือ image ของเขาคือ strong คือแข็งแกร่งและบุ๋มก็คือเป็นผู้หญิงที่ผู้หญิงทำงานอะนะคะคือ working woman คนหนึ่ง เลยและนี่ก็คือของกระจุกกระจิกเห็นไหมคะจะมีม้าตลอดเลยเห็นไหมคะ และนี่ภาพวาดบุ๋มสมัยนู้นยังอยู่อยู่ แอล เอ เนี่ย prop ทุก prop นะคะและนี่ก็คือ Certificate Master Groomer ของบุ๋มที่บุ๋มไปอยู่อเมริกาไปเรียนตัดขนสุนัขได้ Finish Groomer มา หนึ่งพัน ชั่วโมงมี Certificate ด้วยส่วนอันนี้คือ Master Groomer นะของกุ๊บกิ๊บจุ๊บจิ๊บเห็นไหมคะเนี่ยคือที่บุ๋มขนมาจากอเมริกาทั้งนั้นเลยอันนี้ และนี่ค่ะโต๊ะทำงาน ของบุ๋ม กิ๊บเก๋ไหมคะเล็กๆกระทัดรัดค่ะแต่มีไอเดียและก็ บุ๋มก็เชิญนะคะ คุณแม่ของบุ๋มก็คือย่านาคพระโขนงนะคะเชิญท่านมาบูชาเพราะว่าบุ๋มเนี่ยเวลาอยู่อเมริกาบุ๋มก็เชิญรูปท่านน่ะไปบูชา อยู่กับบุ๋มตลอดเวลาเหมือนตอนนั้นน่ะ รายการเผือกร้อนยามบ่ายหมอบีทูตสื่อวิญญาณก้าวเข้ามาในออฟฟิศบุ๋มปุ๊บนะคะทักเลยค่ะว่าทำไมพี่บุ๋มไม่เชิญ คุณแม่ แบบรูปที่นี่บ้างเราก็นึกถึงแม่เราใช่ไหมคุณนายจินแล้วเสร็จแล้วหนูบีบอกอีกแม่หนึ่งโหขนลุกเลยค่ะก็คือย่านาคพระโขนงนี่เองนะคะที่บุ๋มนับถือเพราะว่าบุ๋มเล่นบทละครท่านแล้วประสบความสำเร็จแม้กระทั่งทุกวันนี้บุ๋มยังถวายสังฆทานท่านทุกปีวันเกิดตามสัญญาเลยนะคะนี่คือย่านาคพระโขนงและพี่จุกและ อีกรูปหนึ่งเห็นไหมคะอ่าลูกสาวสุดสวยของบุ๋มเองค่ะ นะคะ คือหนูเบลแอร์สุดที่รักของบุ๋มเออเลยนะคะสายพันธุ์บิชอนบิเซเนี่ยที่เรากระเตงกระเตงไปเที่ยวด้วยกันตอนสมัยอยู่ที่อเมริกาด้วยกัน เนี่ยค่ะนี่และนี่ค่ะชัดเจนไหมคะ Boss Lady ค่ะ <laughs> อันนี้คือบุ๋มเลย ประมาณนี้ค่ะ เอาละนะคะตอนนี้บุ๋มก็พาทัวร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบริษัทเล็กๆของบุ๋มบริษัทตรีตรีรักจำกัด ก็เดี๋ยวก็ปล่อยให้น้องๆหลานๆทำงานกันไปก่อนเลยแล้วกันนะคะและสำหรับบุ๋มวันนี้กับรายการตรีรัก on the way ก็ต้องขอลาไปก่อนและอย่าลืมนะคะอยากสวยอยากลุกยางก็อย่าลืมอุดหนุนสบู่จิ๊กซอว์มีของบุ๋มกันบ้างนะคะตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะตะนาย บาย ตรีรัก on the way.